Digital Asset Channel by เวชสุพรสอนเทรดเดอร์ episode 12 โจรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์เป็นสิ่งที่เทรดเดอร์ทุกคนจะต้องมีความรู้ความเข้าใจ เพื่อจะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อ ล้วงเอาข้อมูลส่วนตัวของเรา วันนี้มารู้จักภัยคุกคามทางไซเบอร์ปี 2021 ว่ามีอะไรกันบ้าง ตัวแรกก็คือ malware ตัวนี้เป็นโปรแกรมขโมยลบทำลายข้อมูลให้คอมพิวเตอร์ของเราเสียหาย ลักษณะคล้ายๆที่มันมีไวรัสเข้ามาในคอมพิวเตอร์ของเรานั่นเอง ตัวต่อมาคือสแปม สแปมเนี่ยเป็นอีเมลที่เราได้รับมา และมีการแนบลิงก์ที่เราไม่ได้อนุญาตเข้ามา ไม่ระบุว่าใครเป็นคนส่ง แอบอ้างหรือไม่ ซึ่งก่อให้เกิดความรำคาญใจให้กับผู้รับ การส่งสแปมเริ่มแพร่หลาย เนื่องจากการส่งข้อความผ่านอีเมลไม่มีค่าใช้จ่าย เหมือนการส่งข้อความทางอื่น วิธีการตรวจสอบสแปม สแปมมีอยู่หลายรูปแบบ อาทิเช่น อีเมลที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับโฆษณาสินค้า อีเมลที่มีการหลอกลวง อีเมลที่มีชื่อผู้ส่งแปลกๆ อีเมลที่ปลอมหรือแอบอ้างเป็นธนาคารหรือองค์กรต่างๆ ตัวต่อมาก็คือ Clickbait Clickbait ตัวนี้เป็นลักษณะของเหยื่อล่อให้เราคลิกเมาส์ เพื่อเขาต้องการเพิ่มยอด traffic ก็คือยอดผู้ติดตาม ยอดผู้รับชมเพจของเขา เพื่อเขาจะได้ไปเพิ่มคะแนน SEO เวลาที่มีการพิมพ์คำค้นหาใน Google หรือพิมพ์คำค้นหาในที่ต่างๆ ก็จะทำให้เกิดพบบริษัทเขาเป็นบริษัทแรกนะคะ นี่ก็เป็นการล่อลวงให้เหยื่อตกหลุมพรางได้ด้วย ต่อมาก็คือ phishing phishing ก็คือลักษณะของการหลอกลวงทางไซเบอร์ เป็นรูปแบบของการหลอกลวงในรูปของอีเมล ล้วงเอาข้อมูลความลับส่วนตัวของเรานะคะ Scammer Scammer ตัวนี้ก็เป็น scam เนี่ยมาจากคำว่าหลอกลวงนะคะ เมื่อเติมว่า scammer ก็เป็นลักษณะของการหลอกลวงบนโลกออนไลน์ในอีกหลาย ๆ รูปแบบ เพราะฉะนั้นเทรดเดอร์ทุกคนจะต้องระมัดระวังตนเอง เวลาที่เราใส่ข้อมูล password user ของเรา หรือการที่เราเก็บรักษา wallet ของเรา ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องดูแลเป็นส่วนตัวนะคะ ไม่ปล่อยให้ข้อมูลนี้รั่วไหลไปถึงบุคคลที่ 2 3 4 ได้ เพื่อป้องกันให้ความลับหรือข้อมูลส่วนตัวของเราไม่ได้ถูกโจรกรรม เวชสุพรสอนเทรดเดอร์cryptocurrency ขอบคุณค่ะ